สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนาบนนะคะ แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แอดทำเต็มที่ได้สองห้าเนาะ แอดไม่ได้เน้นหลักสิบที่เป็นเลขสามให้นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อามาดูมีสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดมั่งนะคะ อ่ะก่อนจะมาดูสูตรนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ สูตรนี้แอดเน้นให้หกนะคะ เต็มที่เลขหก สองห้าสองหก แล้วก็รู้สึกจะสองสองเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้เน้นหลักสิบที่เป็นเลขสามเนาะ ไม่งั้นก็อาจจะเข้านะคะ มันมีชุดหนึ่งเข้านะคะ แต่เข้าเป็นตัวกลับ เอามาดูของงวดที่จะถึงนี้นะคะ งวดที่สิบเอ็ดเนาะ สูตรนี้ใช้หลักร้อยนะคะ บวกกับหลักหน่วย ก็นับเรียงตัวเลยนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง สี่บวกห้าได้เก้านะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง ส่วนหลักหน่วยก็ใช้หลักสิบหลักกับหลักบนหลักหน่วยนะคะ สิบบนกับหน่วยบนบวกกัน สามบวกห้าได้แปดบวกอีกสองก็เป็นศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามก็จะได้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามมันเหมือนงวดนี้เลขบนกับเลขล่างมันจะมาเลขใกล้เคียงกันนะคะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสามอืม สูตรนี้ชุดนี้ขอผ่านก่อนนะคะ มาดูของสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองเข้านะคะ เข้าตัวกลับเนาะ เข้าห้าสามนะคะ มันออกสามห้าเนาะ ก็ถือว่าเข้านะคะ สามห้า เอามาดูของงวดนี้นะคะ งวดนี้ก็ใช้ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบบวกกันนะคะ พันบวกร้อยบวกสิบ แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกสามก็ได้สิบห้านะคะ อันนี้ก็สูตรนี้นับเรียงตัวนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด ส่วนหลักหน่วยก็ใช้หลักสิบบวกเก้าคงที่นะคะ บวกเก้าคงที่ ก็จะได้ สามบวกเก้าได้สิบสอง สอง สาม สี่ ห้า ชนกันที่ห้า ห้ากับสี่ หรือจะมาแปดสี่แปดห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เดี๋ยวแอดขอดูอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ เอามาดูสูตรนี้หลุดนะคะ สูตรที่สามเนาะ สูตรนี้หลุดมันออกสามห้านะคะ เอามาดูของ สูตรนี้สี่ สี่บวกห้าได้เก้านะคะ อันนี้นับเรียงตัว เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ใช้หลักแสนบวกกับหลักพันก็จะได้ สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็จะได้เก้าสี่นะคะ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด ของล่างแอด เน้นให้เก้าสองกับเก้าสามส่วนบนแอดก็จะเน้นเนี่ยค่ะเก้าสี่ เก้าห้าเนี่ยแหละ แล้วก็แปดสี่ แปดห้านะคะ เนี่ยมันจะมีสามชุดเนี้ยนะคะ หลักหน่วยชนได้ที่ สี่กับห้าเด่นมากที่สุดก็คือเลขสี่นะคะ แล้วรองลงมาก็คือเลขสอง มันก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะคะ แปดสี่ แปดห้า ไม่ต้องกลับนะคะ เพราะว่า งวดนี้มันมันชนหลักหน่วยหลักสิบมันชน มันชนเหมือนกัน มันไม่มีตัวกลับนะคะ แอดว่าน่าจะเป็นแปดสี่ แปดห้า กับเก้าสี่ เก้าห้าเนี่ยแหละค่ะ อันนี้สูตรนี้ชนหัวท้ายนะคะ มันก็จะมีชุดนี้ แปดสี่ แปดห้า หลักสิบแอดยังหาไม่ได้นะคะ แต่มันมีแบบหลักสิบที่มีห้าตัว แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็สองนะคะ แต่สองไม่มา ไม่ ไม่ ไม่มา ไม่น่าจะมาชุดนี้ติดดับ ทั้งหมดเดินมาแล้ว สิบสอง งวดนะคะ ยังไม่ผิดเลย แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็สองด้วยนะคะ อันนี้มันมีห้าสองเนาะ อันนี้มีห้าสองนะคะ แล้วก็ห้าสาม เนี่ยนะคะ มีสองห้า สองสี่ ถ้าเอาด้วยมันก็เป็นสิบชุด แต่ว่าไม่ต้องกลับนะคะ ก็คือ แปดสี่ แปดห้า เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสี่ สองห้า ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ สิบชุด เดี๋ยวแอดจะไปไล่สูตรดูให้อีกทีนึงนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้ผ่านไปแล้วสองสูตรเนาะ อ๋อนี่มา อันหก หก อันนี้เป็นสูตรใหม่ที่แอดยังไม่ได้ลงนะคะ เนี่ยมันจะมา นี่มันก็จะเป็นสูตรนี้นะคะ แปดสี่ แปดห้า เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แอดว่าเนี่ย แปดชุดเนี่ยน่าจะมา ถ้าตรงกันเลยนะคะ ตรงรวมกับสองชุดเมื่อกี้เนาะ เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เห็นไหมคะ ถ้าหลักหน่วยเด่นอีกตัวหนึ่ง เนี่ยแหละค่ะ เด่นมากที่สุดก็คือสี่กับห้า แอดว่าน่าจะมานะคะ สี่กับห้าเนี่ย มันจะเป็นอะไรเนาะ งวดที่แล้วมันออกอะไรนะคะ สามห้าเนาะ มันอาจจะมาสองห้า เก้าห้า หนึ่งห้านะคะ แล้วก็ แปดสี่ก็มีสิทธิ์นะคะ จากล่างอาจจะมาบนก็ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยมันล่างมันแปดสี่นะคะ บนก็จะอาจจะมาก็ได้นะคะ มาแปดสี่อย่างเงี้ย แอดก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเท่าที่ไล่สูตรมามันเด่นหลักหน่วยอ่ะ ก็คือสี่กับห้าหลักสิบมันได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองยังเป็นตัวรองอยู่นะคะ ตัวเด่นก็คือสี่ตัวแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยแหละหลักสิบไม่แน่ใจจะเน้นชุดไหนให้ จะเอาชุดนี้หรือจะเอาชุดใหม่ดี เด่นมากที่สุดน่าจะเป็น เก้าสี่ นะคะ เก้าสี่ กับ แปดสี่ เพราะฉะนั้นแอดก็จะเน้นให้ชุดนี้ดีกว่านะคะ นี่เนาะ แปดสี่ เก้าสี่ ศูนย์สี่ แล้วก็ หนึ่งสี่ แปดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้า แล้วก็ หนึ่งห้า นะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel ชุดนี้ไม่ต้องกลับนะคะ เพราะว่าแอดไล่สูตรมาแล้วหลักสิบ เอ่อ หลักหน่วยอ่ะมันเด่นที่สี่กับห้านะคะ แอดก็ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ